ส่วนมากบ่ค่อยวงกลม
อ่าวันนี้
ตัววิ่งก็บ่พลาด
แกบอกว่า
นี่ ครั้งนี้ครั้งนี้วงกลมให้
อ่า อ่าวงกลมให้ด้วย
อ่า
ครับ
เออมีวงกลมมีวงกลมอ่า
ส่วนมากบ่ค่อยวงกลมเนาะ
อ้าว
อ่าคุณ
ครับ
อ่ะญาติโยมอยากร่วมทำบุญก็ ติดต่อ
ติดต่อ
แอดมินได้
ทาง
ติดต่อทางหลวงพี่โดยตรงเลย
หลวงพี่โดยตรงเลยครับเนาะ
อืม
เนาะ
สำหรับงวดที่แล้วของหลวงพี่แล้วก็เข่าเดีย
เข้า
สี่สองสองสี่
สี่สอง
วิ่งสี่
แมน
นะครับ
แต่บางคนอาจจะบ่เห็นคลิป เพราะว่า เบิ่งยอดวิวแล้วเบิ่งคลิปหน่อย
หน่อยคนเบิ่งหน่อย
<laughs> อาจจะอาจจะบ่บ่ฮู้ว่า
เพราะว่าเขา
ครับ
อ่าตัวเลขของหลวงพี่เขา
เขาเขา
อืม
แต่ของหลวงพี่นี่เข้าสองสี่เต็มๆเลย
ครับ
อืมครับ
นะครับงวดที่แล้ว
ก่อนก่อนหน้าจะออกสองสี่เนี่ยคือ สี่เก้าแปดสี่เก้าแปดครับ
อ่า อ่า งวดก่อนนู้นก็เข้า
อ่า งวดก่อนที่เรามาครั้งโน้นก็เข้าก็คือได้ที่สี่เก้าแปด
อืม
แต่งวดที่ผ่านมาเรามาเอาที่นี่นะครับก็ ท่านให้สองตัวล่างก็คือสองสี่วิ่งสี่นะครับ
ครับ
อ่ะมาดูว่ารอบนี้นะครับหลวงพี่มีเซนส์นะครับ จะ
ให้แนวทางสำหรับตัวไหน
เป็นตัวใดให้แนวทางจังใดนะครับ
อืมเช่นนั้นก็ได้แล้วอืม
หนึ่งสิงหา หนึ่งสิงหา
แนวทางหลวงพี่นี่ฝันบ่ครับ
บ่ เป็นเลขมัก
เป็นเหล็กหมักซื่อๆ
เด็กขึ้นมัก
เลขขึ้นมัก
อืมมักตัวใดออกตัวนั้น
ถ้าว่าท่านบ่ได้ฉายาว่าหลวงพี่มีเซนส์
อืม
อืม
ชอบตัวไหน
ชอบตัวไหน
ออกตัว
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 นั้น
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 นี่
อืม
ก็เลย
เลขออกปั๊บขึ้นมักปั๊บเลยนะ
อ่า คิดมักตัวใดจะออกเลยจะออกตัวนั้น
อ่า
เดี๋ยวนี้ขึ้นมากแล้วเนาะ
อ่า
อืม
แม่นอันนี้คิดมักแล้ว
หลวงพี่เพิ่นให้เลขน้อยตัวนะ
น้อยตัว
นิดเดียว
ครับ บางเทีก็
งวดว่างหั้นพอเลขออก เอฟ ซี ก็ทักทักมาขอเลย
อืม
ครับ
<laughs> เอฟ ซี ก็ทักมาพากันทักมา
อ่ะเขียนเบอร์โทรหน้าไลน์ไว้ก่อนเลย
อ่ะเดี๋ยวผู้ใดสิร่วมทำบุญกับ
เบอร์ไลน์ได้ด้วย ใครอยากร่วมทำบุญนะครับเนาะใคร
ติดต่อเนาะ
อ่ะ
อยากร่วมทำบุญกับ หลวงพี่มีเซนส์ นะครับร่วมสร้าง องค์พญานาคนะครับเด้อพี่น้อง
โทร
โทรมา
ศูนย์
ศูนย์เก้าสอง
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 เก้าเก้าหนึ่ง
เก้าเก้าหนึ่ง
สองสามหกห้า
สองสาม หก ห้า
อืม
อ่ะ บัดนี้บัดนี้สิ
โทรมาสอบถาม
สิแม่นหลวงพี่ได้เขียนโชคลาภให้ บ่เขียนเด้
บอ
<laughs> หลวงพี่เขียนมันเคย
เราบอเราบอให้เขียนมาเคลียร์มีแต่เราเขียนเอง
เออเราบ่ให้เขียนได้เพีย
ต้องลายมือท่านเนาะ
แมนมีแต่ลายมือเรา
ลายมือท่านเอง
ครับมีอะไรกระดาษรองไหม
ดอกเป็นอย่างดอก
เอาละ
อืม
คือมัก
เนี่ยคือมัก
ชอบตัวไหนออกตัวนั้น
ตามนะครับก็ติดตามนะครับ
ฮะ
อืม
รอเลข
แบบนี้ไหม
ใครที่ไม่ได้งวดที่แล้วนี่งวดนี้ต้องดูเด้อนี่
อืม
จังบ่
เพราะ
ครับ
ดูเอาให้ได้เพราะว่าหลวงพี่ไม่ได้ให้หลายตัว
ว่า ไม่น้อยมาก
อืม น้อยมาก
น้อย
น้อยมาก
อืม
ส่วนมากบ่ค่อยวงกลมเลย
อ่าวันนี้
ตัววิ่งกับบ่พลาด
แต่บอกว่า
นี่ ครั้งนี้ครั้งนี้วงกลมให้
ส่วนมาก อ่าวงกลมให้ด้วย
อ่า
ครับ
คือมีวงกลมมีวงกลมอ่า
ต้นมาบ่ค่อยวงกลมเนาะ
เอา
อ่าผู้ใดรับผู้ใดรับ
รับบ่าวอีสานรับ
โอ้
ครับเอา
บาวอีสานติดแก่นรับเลยคร
เอาวางไว้ก่อนน่ะ
อ่ะเอา
ับ
ต่อหน้าเพิ่นนี่ล่ะ
แล้วจะจะวางให้ถ่ายนั่นแหละ
ยับไปอีกเออโอเค
อ่ะ หยับแปลว่าอะไรหยับ
ขยับ
ขยับ
โอ้
ขยับขยับ
อ้าวนี่
นี่ครับ
อืม
บุญบารมี
ครับ
บุญนำผ้า
งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดได้พี่น้องสามตัวเม็ดเดียวศูนย์เก้าเจ็ด
ดูเอานะครับแต่ไม่พูด
อืมพี่น้อง ศูนย์เก้าเจ็ด สองตัวสามเก้ากับสี่เก้า วิ่งเก้าหรอวะเนาะ
ครับ
วิ่งเก้าวิ่งเก้านะครับอันนั้นก็เป็นเบอร์โทรของหลวงพี่เนาะ ส่วนมากบางคนก็โทรมาบ่บ่ทำบุญดอก โทรมาถามแต่เลขที่หลวงพี่
ผมเอาเลข
บ่
<laughs> เป็นเรื่องธรรมดากับ
ก็ทำบุญน้ำแน่พี่น้องเอาให้ไกวทั้งนี้น้ำแน่
กับว่าเพิ่นดอกเนาะลางเทื่อเพิ่นก็อาจจะ ยังบ่พร้อมเนาะ การทำบุญก็แล้วแต่
แล้วแต่จิต
ศรัทธา
ศรัทธานะครับ
ศรัทธา
อ่ะตัวเลขของหลวงพี่มีเซนส์นะครับ
สามตัวชุดเดียวหางเดียวก็คือศูนย์เก้าเจ็ดนะครับสองตัวมีสามเก้าสี่เก้า แล้วก็วิ่งเก้านะครับ สำหรับสองตัวของหลวงพี่นะครับ ให้โปรดระมัดระวัง บางทีก็ขึ้นแต้ม
อ่า
บางครั้งก็ลดแต้มเด้อทุกคน
ขึ้นแต้มลงแต้มก็มีเด้อสองตัว
ครับแต่ว่าหลวงพี่เราขึ้นให้แล้วนี่ ขึ้นให้แล้วนี่
ปกติ
สามเก้าขึ้นมาเป็นสี่เก้า
รอบนี้เห็นว่าวงกลมด้วยใช่ไหมพี่
ลองนี้วงกลมให้หน่อยครับนั่น โอ้เด็กน้อยเด็กน้อยก็
เข้ายัง
โอ
เห่าแท้
ละบาดนี่
้หลายนะ <laughs> บอกห้ามถ่ายติดเลย
เออ
ไอ้สามสี่ตัวที่บอกว่าห้ามถ่ายติดเลยถ้าถ่ายติดเลยเดี๋ยวเขาสิขอ
ไม่
ขอแท้แล้วเนี่ย
ถ้าท้ายถ้าท้ายติดนี่ บ่ได้เลยเด้นี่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 นอนอยู่นี่ถ้าท้ายติดเดี๋ยว
เออ ครับตัวเน้นๆกลมๆก็คือสามเก้ากับ สี่เก้า สามเก้ากับสี่เก้าเด้อพี่น้องอ่ะนะครับผู้ใดมักผู้ใดชอบก็จัดไปครับผม
เราหลวงพี่ท่านสร้างพญานาค
มักกะจัดขัดกะพานเนาะพี่น้องเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
พญานาคองค์นั้นมีชื่อไหมครับมีนี่ไหมยังนะครับ
ยังยังยัง
สร้างมานานยังครับพญานาค
เริ่มวันที่สองกุมภาพันธ์
สองปีหกแปดนี่ใช่ไหมครับ
แม่น
อ๋อที่ที่ได้เริ่มสร้าง
แม่น
สร้างด้วยจิตหรือว่ายังไงครับ หรืออยากจะสร้าง
จินตนาการ
ครับ
ขึ้นขึ้นกับจินตนาการจาก
อ๋อครับ
ผู้สร้าง
ผมเข้า
หลวงพี่แล้ว
ทำไมไม่ถามหลวงพี่ว่าทำไมหันหน้าเข้าวัด
มาครั้งแรก
เออ
ผมกำลังจะถามอยู่
หลวงพี่ตั้งใจที่สั่งแต่แต่หลายปีแล้วเด้
ปกติเนี่ยตามที่เราเห็นเห็นกันทั่วไปเนาะตามวัดหรือตามสถานที่ต่างๆเขาจะเป็นพญานาคเนี่ยต้อนรับ
ครับ อืม
ต้อนรับทุกครั้ง
หันหัวออก
ใช่
นอกวัด แต่อันนี้หันหัวเข้าวัด
ก็ก็ก็มีมีเข้ากับมีออก
อ่าถามหลวงพี่เบิ่ง
หรือเปล่าผมไม่แน่ใจว่าทำไมจุดประสงค์ที่สร้างเข้ามายังไงครับ
อ่าอาตมาอยากให้เป็นจุดเด่น
ครับ
จุดเด่นของพญานาคที่สร้าง
อืม
เพราะว่าผู้ใดไปเที่ยวสถานที่บนไหนก็เห็นแต่ออกกันบ่ก็ก็ไม่เป็นจุดเด่นอ่าก็ไม่เป็นจุดเด่นก็อ่าไปก็ไปซื่อๆไปจังซี่ไหมก็คือไม่ไม่สะกิดใจเนาะแต่ถามมาวัดอาตมาเห็นเอ้าสะกิดใจแล้วสะกิดใจแล้วก็เริ่มมีคำถาม
ครับ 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 ครับ
อืมว่าเอ้าเพิ่นคือสร้างพญานาคหันหัวเข้าวัดจังซี่ประมาณนี้อาตมาก็สร้างตามจินตนาการของอาตมาดอก
ครับ
จุดประสงค์อาตมาก็เพื่ออยากให้เป็นคำข้อสงสัย
อืม
ของผู้เห็น
ครับ
อ่าแต่ลึกๆลึกๆมันก็มีมีตามประวัติของตั้งแต่สมัยพุทธกาลเนาะ
อืม
ครับ
อ่าว่าก่อนที่จะเข้ามาเป็นพระเออก่อนที่จะอ่ามาห่มผ้าเหลืองอยู่ในวัดก็เป็น
อืม อืม
อ่าเป็นอ่านาคมาก่อนจังซี่เออ
ครับ
สมัยก่อนเนาะนาคเพิ่นอยากเพิ่นอยากบวชแต่เพิ่นบวชบ่ได้อ่าเพิ่นอยากบวชแต่เพิ่นบวชบ่ได้เพราะว่าเพิ่นเป็นสัตว์เดรัจฉานเนาะเพิ่นก็เลยขอพระพุทธเจ้าว่าการการที่คนเราจะบวชก็ขอให้มีชื่อนาคอยู่นำก่อนจังซี่แหมแล้วค่อยบวชได้
ครับ
มีมือขึ้นมาสองสามมือ
มาเนี่ยอาตมาก็เลยคิดว่าอ่านาคหันหัวเขานี่ก็คือนำพานำพาญาติโยมนำพาคนเขามาวัด
ครับ
เออ
มาทำบุญ
เพราะว่าสมัยซุมื้อนี้คนบ่ค่อยอยากเข้าวัดเข้าวา
อืม
ครับ
เออคนบ่ค่อยอยากเข้าวัดเข้าวาดอกอาตมาก็เลยเฮ็ดเป็นแบบมีปริศนานั่นล่ะเฮ็ดเฮ็ดให้มันเป็นปริศนาจ้ะ
เกิดเกิดคำ
บ่มีจุดประสงค์อิหยังดอกจ้ะก็เฮ็ดตามจินตนาการ
ครับผม
อืม ครับ
ตามจินตนาการเฮ็ดไปให้มันเป็นตามจินตนาจินตนาการของเจ้าของนั่นล่ะก็คือจั่งท้าวเวสนั่นล่ะผู้ใดมาก็สงสัยเอ้าท้าวเวสคือมานั่งท้าวเวสมานั่ง <laughs> บางเทื่อ
เห็นแต่คนสงสัยเนาะ
แม่นทำให้ทำให้คนสงสัย
ครับผม ครับ
เฮ็ดแบกแนวจักหน่อยหนึ่ง
แม่นแต่ถ้าว่าถามว่าเฮ็ดแล้วมันถูกบ่มันผิดบ่มันก็บ่มีคนตอบได้แม่นบ่
โอเค อืม
เพราะว่ามันก็เป็นตามจินตนาการของคนเรา
ครับ
อ่ะ
แม่น
อ่ะโชว์ตัวเลขพี่น้องอีกจักรอบก่อน
โอเคครับผม คือเบิ่งดูแทตัวเลข
อ่ะอ่ะเดี๋ยวลังคนนั่น
ศูนย์เก้าเจ็ด
ผู้มักรูดนะ ให้รูดมาพอรูดให้ถือใจเพิ่นซะ
สามเก้าสี่เก้าวิ่งเก้าเท่านั้นแหละ
ที่ขอ
เนาะ
อ่ะโอเคครับ
ตรวจสอบ
ครับผมอ่ะ